สวัสดีเด้อพี่น้อง แฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ มิตรที่แก่นแฟนที่ฮัก มื้อนี้เป็นมื้อวันเข้าพรรษาพี่น้องเอ้ย ฝนตกหลายมื้อแล้วพี่น้อง ติดต่อกันตลอด เดี๋ยวนี้ก็ยังตกอยู่พี่น้องเอ้ย ถือโอกาสนี้นะครับ มาให้สาระความบันเทิงกับพี่น้อง โดยเฉพาะคำผญาภาษาอีสานพี่น้อง เชื่อมั่นว่าพี่น้องท่านผู้ฟังแฟนๆ ก็คงสิช่วยกันสนับสนุนรักษาฮีต 12 คอง 14 วัฒนธรรมประเพณีของเฮา วัฒนธรรมอีสานพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย เกี้ยงแต่ซ้ำอยากได้ ความใดเอามาว่า โอ้ย บัดหาได้ไปแล้ว มีมาย้านขี้หนี โอ้ยน้อ หวานต้อยตอน อ้อยอ่อนอรสอน ย้านแต่ในใจนาง คือดอกกระดอมแคมฮั้ว เกี้ยงแต่ความเว้า หัวใจผัดแปนเป่า โอ้ย บาดหาปาดเบิ่งแล้ว ดวงแก้วกะบ่ปาน คือว่าจั่งซั้นน้อพี่น้องน้อ เกี้ยงแต่ยามอยากได้ความใดเอามาว่า บาดหาได้ไปแล้ว มีมาย้านขี้หนี เพิ่นว่าจั่งซั้นได๋ หวานต้อยตอน อ้อยอ่อนอรสอน ย้านแต่ในใจนาง คือดอกกระดอมแคมฮั้ว เพิ่นว่า เกี้ยงแต่ทางความเว้าหัวใจผัดแปนเป่า บาดหาเปิด และก็ปาดเบิ่งแล้ว ดวงแก้วก็บ่ปาน เพิ่นว่า เฮ้อเฮ้ย พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย เกี้ยงปากบังขังคออยู่ใน โอ้ย เกี้ยงปากไห้ทางในเหม็นสู่สู่สู่ เกี้ยงปากสู้เหม็นสู่ละอยู่ใน เจ้าว่าคิดฮอดอ้าย สิยัดหมอนไว้ตั้งต่อ โอ้ย บ่เป็นหวานปากหม้อ พอรอให้หมดตาย สังมาตกกาไว้เทิงโพนให้น้ำแช่ สังมาแช่กาไว้ในน้ำให้ปวกกิน สิบสิเว้า ซาวสิเว้า ให้เอาแต่ความจริง แนวใดเป็นมุสาอย่าสู่จาความเว้า คันแม่นน้องตั๋วอ้าย คันแม่นน้องตั๋วอ้าย ตายไปให้เป็นผีก้องก้อย ก้องก้อย โอ้ย ให้ไปฮ้องจ้อยจ้อยอยู่ดงไม้หิง แต่ผู้เดียวดอกนา น้อมพะนาง นอ เจ้าว่าคิดฮอดอ้ายสิยัดหมอนไว้ตั้งต่อ บ่แม่นหวานปากหม้อพอล่อให้มดตายเพิ่นว่า สังมาตกกาไว้เทิงโพนให้น้ำแช่ สังมาแช่กาไว้ในน้ำให้ปลวกกิน สิบสิเว้า ซาวสิเว้า ให้เว้าแต่ความจริงได๋ แนวใดเป็นมุสาอย่าสู่หามาเว้า คันแม่นน้องตั๋วอ้าย ตายไปให้เป็นผีก้องก้อย ก้องก้อยเพิ่นว่า ให้ไปฮ้องจ้อยๆ ให้ไปฮ้องจ้อยๆ อยู่ดงไม้แต่ผู้เดียวเด้อ พู้นล่ะพี่น้องเอ้ย น้องสาวเอ๋ย ย้านแต่ติแถลงเว้า เอาเงามาปั้นฮูป เอาดินมาปั้นส้ม เอาลมมาเป็นตองห่อ เอาแสงแดดเฮ็ดตอกกิ่ว มันสิมั่นบ่อนใด ย้านแต่ทางคนไข้บ่กินยาให้หายส่วง แสนสิพันปากท้วง ขอร้องกะบ่กิน ยังบ่ทันเห็นหน้า ให้จำนางให้ซื่อแอ่ง โอ้ย บ่เห็นผัวดอกไม้ สิจำให้ใส่บ้องหู สั่นดอกนา สั่นดอกนา ละนา โอ้ย ย้านแต่ติแถลงเว้า เอาเงามาปั้นฮูป เอาดินมาปั้นส้ม เอาลมมาปั้นตองห่อ เอาแสงแดดเฮ็ดตอกกิ่ว มันสิมั่นได้บ่อนใดนางเอ๋ย นางเอ๋ย ย้านแต่ทางคนไข้บ่กินยาให้หายส่วง แสนสิพันปากท้วง ขอร้องเพิ่นบ่กิน ยังบ่ทันเห็นหน้า ให้จำนางให้ซื่อแอ่ง บ่เห็นผัวดอกไม้ สิจำให้ใส่บ้องหูพู้นแหล้ว นี่ล่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเอ้ย คำผญาภาษาอีสาน หลายๆ ทำนอง ให้พี่น้องป้องปายท่านผู้ชมมีความสุขในการพัฒนาคุณภาพชีวิต จารีตฮีต 12 ของประเพณีวัฒนธรรมอีสานเฮา โดยเฉพาะวัฒนธรรมทุกภาคของประเทศไทย ให้ซอยกันรักษาไว้เด้อพี่น้องเด้อ ด้วยความปรารถนาดีจาก สวนต้นไม้น้องโพนี่และก็บ้านสวนสอนสมนึก สำหรับคลิปนี้อำลาพี่น้อง ไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ